สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ยิปซีบายไซนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงให้กับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมีนาคม พศ 2562 นี้นะคะ จะดูให้ในแง่ของเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็โชคลาภนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ โอเคสำหรับหน้าไพ่เรา มีไพ่เดวิลนะคะ เป็นไพ่หลัก อันนี้มีโอกาสของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ที่ มันมีลักษณะลับๆลับลมคมในอะไรกันอยู่นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมีธุรกิจลับ ธุรกิจเสริม ที่มันเป็นสีเทาๆ หรือที่มันเป็นการแบบคอมมิชชั่นอะไรแปลกๆที่ได้มาอย่างเงี้ยนะคะ คือเราได้มาเยอะด้วยนะ เพราะว่ามีทั้ง Wheel of Fortune มีทั้งไพ่10เหรียญ คือ การงานของเรานะคะ ถ้ามันเป็นงานเสริมงานที่มัน ออกแนวในหน้าหรือว่าการ รับเงินโดยที่ เป็นค่าคอมมิชชั่น เป็นค่าของการเข้าไปช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี้ยค่ะ จะมีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะได้เข้ามาเยอะ สำหรับเรื่องงานหลักงานประจำของเราอันนี้ ให้เรามาระวังนิดนึงนะคะ พอมันเป็นไพ่เดวิลเนี่ย มันอาจจะมีความร้อนรนทุกข์ร้อนอยู่ในใจสำหรับเรื่องงานนะคะ มาประกอบกับไพ่8ดาบตอนเนี้ย งานหลักงานประจำที่ทำอยู่ มันเหนื่อยหน่าย มันรู้สึกอึดอัดคับข้องใจ รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขกับการที่จะอยู่ตรงนี้ มัน หันไปทางไหนก็เหนื่อยกายเหนื่อยใจเหมือนแบบมีอะไรแวดล้อมทำให้รู้สึกไม่ดีอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีคือ ไปทำงานแล้วมันไม่มีความสุข มันรู้สึกไม่โอเค รู้สึกอยากจะปรับ อยากจะเปลี่ยน อยากจะ หางานใหม่จริงๆเลยPage of Wands นะคะ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หากิจกรรมใหม่ หางานใหม่ ซึ่งตอนนี้ เราจะมีผู้ช่วยเหลือที่ดี ในแง่ของ อาจจะเป็นโชค อาจจะเป็นผู้ใหญ่ อาจจะเป็นคนที่เรารู้จักอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาให้การแนะนำ ให้การสนับสนุน ในการที่เราจะหาสิ่งใหม่ๆให้ตัวเอง แต่ คือณตอนนี้จุดนี้เขา มีบางคนนะคะ ในที่ทำงานของเราที่อาจจะมี ตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่กว่า หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่า เข้ามาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เข้ามาทำให้เราอึดอัดจนรู้สึกอยากจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่ มีงานที่มั่นคงงานราชการแล้วเราไม่ได้คิดอยากจะปรับเปลี่ยนตัวนี้เราต้องทำใจนะคะเพราะเราอาจจะต้องอยู่กับเขาไปอีก ยาวนานสำหรับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่โอเคแต่ในอนาคตก็อาจจะเลี่ยงหรือว่าอาจจะ อยู่กันคนละที่หรืออยู่กัน คนละฝักคนละฝ่ายคนละแผนกอะไรที่มันไม่ต้องติดต่ออะไรกันเยอะตัวนั้นก็อาจจะช่วยให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะอยู่ที่นี่แล้วงานตรงนี้มันไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นเราอยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง The Temperance ก็มานะคะ Page of Wands ก็มา Wheel of Fortune ก็มาเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะในเมื่อมันไม่เป็นดังใจหวังมันไม่ได้อย่างที่ต้องการแถมคนในที่ทำงานก็ไม่โอเคเปลี่ยนเลยดีกว่าค่ะเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วได้เจออะไรที่มันทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะไปหาคือเราเลือกเฟ้นและเราแบบว่า อ่ะอันเนี้ยแหละมันใช่มันตรงกับเรามันน่าจะทำให้เราแฮปปี้ขึ้นมากกว่านี้นะคะซึ่ง สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเองคราวนี้มีความ เบื่อหน่ายมีความแบบว่าทำไมบางวันนั่งตบยุงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างนะคะแต่คุณไม่ต้องกังวลใจไปนะช่วงเดือนนี้มันอาจจะซบเซาในช่วงแรกๆแต่ว่าถ้าปลายปลายเดือนมันจะดีขึ้นนะคะมันจะมีการปรับเปลี่ยนของโซนลูกค้าของแบบว่าการติดต่อของลูกค้าเข้ามาการ walk in เข้ามาหาหรือการแบบว่า โทรออนไลน์หรือขายออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะเป็นลักษณะของคนไกลได้ด้วยคือ ถ้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ตัวนี้ ช่วงต้นเดือนเหนื่อยนิดนึงทำใจนิดนึงพยายาม ฝ่าความอึดอัดลำบากใจอัดอั้นตันใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปคิดมากรอช่วงจังหวะดีๆของปลายเดือนค่ะเดี๋ยวเงินจะสะพัดขึ้นแน่นอนนะคะส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ริเริ่มธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองอันนี้ พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอหลังเลือกตั้งก็ได้เพราะว่าโอ้ยทั้งเดวิลทั้ง8ดาบตอนนี้ขยับขยายอะไรลำบากเหลือเกินแล้วมันไม่มีผู้ช่วยหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่ดีนะคะให้รอไปก่อนรอจังหวะที่ การเงินหรือว่าอะไรใดๆของเรามันพร้อมมากกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้ทำก็เหนื่อยค่ะทำเองเหนื่อยเองคือยุ่งยากเองมันจะไม่ค่อยมีใครเข้ามาช่วยหรือว่าการประสบความสำเร็จสิ่งที่เราจะเห็นลาภผลสิ่งที่ได้มามันก็อาจจะน้อยลงไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าปลายปลายเดือนก็น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะน่าจะเริ่มเห็นโอกาสเห็นจังหวะอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปนะคะ ในแง่ของการเงิน ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะการเงินคุณดีมากค่ะสำหรับเดือนนี้ ได้มาเขาค่อนข้างเยอะนะคะไอ้ที่เข้ามาเนี่ยมีสภาพคล่องดีทีเดียวเชียวสำหรับช่วงต้นเดือนแล้ว กลางๆเดือนอาจจะ ลดน้อยถอยลงมีต้องไปเสียกับเรื่องที่ไม่ได้เสียเดวิลนี่เรามาระวังนะคะ เรื่องการ ผิดกฎหมาย การเข้าไปยุ่งกับการพนันหรือว่าหนี้สินอะไรยังไงที่เราไปค้ำประกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ๆคือมันจะหวนมาทำให้เราแบบ เฮ้ยทำไมเราต้องมาจ่ายณจุดเนี้ยบางทีไม่ใช่กิจธุระไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยนะเกี่ยวอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือไปค้ำมาแล้วไปยุ่งเกี่ยวกับเขามาแล้วมันออกไม่ได้อะค่ะมันตีตัวออกห่างไม่ได้จริงๆมันจำเป็นที่จะต้องรับชะตากรรมแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวปลายเดือนยังไงก็อาจจะดีขึ้นอาจจะมีอะไรที่แบบว่าเข้ามาช่วยพยุงเข้ามาช่วยให้แบบ มีการปรับเปลี่ยนอะไรไปในแง่ดีนะคะซึ่งคุณอาจจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ Wheel of Fortune คือเล็กๆน้อยๆลาภลอยมีคนนั้นคนนี้เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาในแง่ของเงินลาภลอยอาจจะมาในแง่ของความรักความเอ็นดูความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เพราะอะไรคุณมีเดวิลนะคะมันจะมี นอกในความรักอะไรมืดๆอยู่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับการงานก็คือ การมีคนมาชอบเราหรือว่าแบบแอบคบกันแอบให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรอย่างเงี้ยเรามาระวังจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะโอเคอะมาที่เรื่องความรัก เลยดีกว่าคือ ความรักของเราอะค่ะคือสำหรับเดือนนี้เป็นอะไรที่ดีมากคนที่โสดอยู่คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจคุณมีเกณฑ์ที่จะมีใครใหม่ๆเข้ามาเป็นคนที่เรารู้สึกพึงพอใจแล้วแบบ รูปร่างหน้าตาดีฐานะก็โอเคนิสัยใจคอก็ยังใช้ได้อีกต่างหากแต่ด้วยความที่มันมีเดวิลนะคะเรามาระวังเขาจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วมาหลอกให้เรารักหลอกให้เราหลงคือเหมือนเขาไม่ได้มาด้วยความจริงใจหรือว่าเปิดเผยเต็ม 100% นะคะ มันจะมีบางอย่างที่ เหมือนกักกักกันอยู่หรือแบบมันไม่พูดความจริงหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วระวังตัวเราเองไว้ด้วยนะคะบางทีบางคนชาวลัคนาราศีตุลรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขามีคนอื่นแต่ก็หักห้ามใจไม่ได้ก็เลยตามเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบ ระวังเลยนะคะเพราะคือตอนนี้ดาวมฤตยูมันอยู่ที่ภพปัตตนิอะค่ะมันจะเป็นภพคู่ครองของเราแล้วมันเล็งลัคนาเราอยู่มันจะมีอะไรลึกลับซับซ้อนมีความ มีนอกมีในอะไรที่มันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามหักห้ามใจอย่าทำอะไรที่มันไม่ดีผิดศีลธรรมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าคือโอเคแหละเราอาจจะ บางทีมันก็เหงาบางทีมันก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่มามันก็ดูใช่เหลือเกินแต่ถ้าเขาโอเคเขาฟรีและเขาโสดจริงเขาไม่ได้มีพันธะใดๆคุณสามารถที่จะคบได้เลยนะคะสำหรับคนโสด ส่วนสำหรับคนมีคู่แล้วเช่นเดียวกันค่ะโอ้มาเป็นซีรีส์แบบนี้เรามาระวังกันนิดนึงนะคะอาจจะมีการคุยซ้ำคุยซ้อนอาจจะมีการถูกใจคนอื่นทั้งที่เรามีคู่อยู่แล้วหรือไม่เราก็แฟนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาระวังการคุยซ้อนการโดนสวมเขาหรือการ มีการแอบคุยกับคนอื่นในระหว่างที่คบกับเราอยู่นะคะบางทีเราอาจจะเริ่มระแคะระคายอาจจะเริ่มรู้แล้วแหละแต่คือมันก็ยังไม่ได้จับได้ 100% อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันก็ไม่ได้หมายถึงทุกคู่จะมีแบบนี้นะคะ คือบางคนมันก็ไม่ได้ใช่สื่อถึงในเรื่องของการมีมือที่3อะไรเสมอไปอาจจะเป็นการปิดบังเล็กๆน้อยๆในเรื่องที่ทำให้เรา แบบเขากลัวเราจะไม่สบายใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ให้นึกไปในแง่ดีนะคะถ้าคู่เรายังไม่มีวี่แววยังไม่มีรับลมคนในอะไรแต่ถ้าใครที่ตอนนี้คู่เรามีบุคลิกลักษณะแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ดูนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงพักหลังมาเนี้ยมันอาจจะมีความเบื่อหน่ายมีความระหองระแหงไม่เข้าใจกันนะคะไพ่สี่ถ้วยมันจะเริ่มรู้สึกเอาใจออกห่างเริ่มรู้สึกอยากจะมีสเปซอยากจะ มีอะไร ที่มันเป็นส่วนตัวหรืออะไรมากขึ้นกว่าเดิมไม่ค่อยอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันหรือมีเวลาให้กันอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามีความคลางแคลงใจอะไรยังไงก็สอดส่องดูนะคะแต่ถ้าคนรักของเรายังดีอยู่ยังไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องคิดมากค่ะเพราะว่าจริงๆไพ่จบมันก็ดีมันไม่ได้ มีเรื่องอะไรเลวร้ายขนาดนั้นนะคะส่วนสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วคบกันเลิกกันไปห่างหายกันไป ห่างกันสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าห่างอย่าขาดตอนนี้ก็ มันในลักษณะของคนเก่าคืออาจจะมี แวบๆกลับมาบ้างนะคะเป็นการ คือความสัมพันธ์ไม่รู้สถานะแหละแต่ก็คุยเหมือนแอบคุยเหมือนอะไรยังไงทั้งที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีคนอื่น หรือว่าแบบไปคบกับใครจริงจังแล้วก็อาจจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้ายังไงให้คุณดูคนใหม่ดีกว่ามีเกณฑ์ที่คนใหม่จะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันดีขึ้นชีวิตแฮปปี้ขึ้นมีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไปดูอย่างนั้นดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีแบบ อะไรเก่าๆอาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนใหม่ๆก็ดูให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความ Devil เราก็ดูนิดนึงว่าไม่ได้มีเจ้าของไม่ได้มีใครจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าไม่มีเราสามารถที่จะสานสัมพันธ์กับคนใหม่ที่เข้ามาได้เลยนะคะมีเกณฑ์ของการได้เจอคนที่ใช่ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าพึ่งพิงพึ่งพาได้นะคะ ในแง่ของสุขภาพ ระมัดระวัง ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เกี่ยวกับพวก มดลูกหรือว่าอวัยวะเพศอะไรแบบนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ของความผิดปกติในบริเวณแถวๆนั้น ส่วนถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ต่อมลูกหมากอะไรแบบนี้ค่ะ คืออาจจะดูนิดนึง แล้วก็อาจจะมี ภาวะของ ทางด้านสายตาอะไรแบบนี้ค่ะ ระมัดระวังเรื่องตาเรื่องต้อ เรื่อง สายตาสั้นหรือว่ามีความ ทัศนวิสัยของการมองเห็นในการขับรถไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางนิดนึง มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าไม่ป่วยก็คืออาจจะ มีเหตุให้ต้องได้พงได้แผลโดนมีดบาดกระดาษบาดอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ระมัดระวังหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับแบบจะร้ายแรงอะไรมากขนาดนั้น แล้วถ้าสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ เป็นโรคในแนวพวกสายโรคพันธุกรรม โรคที่ หัวใจความดันหลอดเลือดเบาหวานอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มันเป็นโรคที่มันรักษาไม่หายเดือนนี้มันอาจจะมีเกณฑ์ของการ กำเริบอะค่ะ เหมือนพอเราไม่ได้ดูแลไปนานๆแล้วแบบมันสวิงอะไรแบบนี้ค่ะ ดูแลนิดนึงนะคะ ก็น่าจะโอเค สุดท้ายเป็นเรื่องโชคลาภอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ Wheel of Fortune ของเราค่อนข้างมีเกณฑ์ของ การได้อะไรเข้ามาโดยที่เราไม่คาดฝันนะคะ อาจจะเป็นในแง่ของเงินลาภลอย หรือมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเกื้อกูล มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งก็ มีโอกาสเป็นเงินได้อยู่พอสมควร เพราะเราก็มี10เหรียญด้วย ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ เป็นแบบเลขนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีตุล เผื่อจะมีใครสนใจเอาไปเสี่ยงดูนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ประกอบไปด้วย เลข7ค่ะ เลข1ค่ะ เลข2ค่ะ เลข9ค่ะ เลข5ค่ะ มีเลข7เลข1เลข2เลข9เลข5นะคะ ยังไงก็ลองดูได้ค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลโชคดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูมาตั้งแต่ต้นจนจบ และจะขอบคุณมากถ้าเกิดว่ากด subscribe กดติดตามให้กันสักนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ